วันนี้จะพาเอาของฟรีใน Roblox กันนะครับ ก็เลขเข้าไปในนี้เลย แล้วก็พิมพ์เข้าไป ครับ พิมพ์คำไปว่า พิมพ์ไปว่า F R E E แปลว่าฟรีนะครับ แล้วก็กดเข้าไป นะครับ ก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับ นี่ครับ เยอะเลยนะครับ เอาได้หมดนะครับ ของฟรีนะ ของฟรีไม่มีในโลก ครับ นี่นะครับ ของฟรี ครับ ก็เสร็จเป็นอันที่เรียบร้อยครับ ของฟรี